กลับมาแล้วค่ะกับสวยเฉียบเนียบนะคะ
โค่ะ
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราอยู่กับน้องเก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เทรนเนอร์สุดสวยของเรานั่นเองนะคะ
อืม
วันทุกวันพฤหัสต้องมาอยู่กับเรา
ค่ะ
วันนี้ถ้า
ใช่ เทรนด์ คือเทรนด์ช่วงนี้เนี่ยพูดเลยว่าสาวๆ
เออ
หลายๆ คนนะคะ พูดถึงปุ๊บเนี่ยจะต้องนึกถึงว่าตอนเนี้ยช่วงหน้าอกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเฉยๆ ไปละ
เออจริง
ทั่วทั่ว
แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ฮอตมากถ้าเกิดว่า
ๆมันคืออะไร
ค่ะ
คุณมีก็คือแบบความเด้งอ่าเด้งเด้งนิดนึง
เออ
งานก้นต้องมา
งานก้นต้องมาตอนนี้ที่อเมริกาคือฮิตฮิตมาก
เออ
ว่าจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีสะโพกถึงจะดูเซ็กซี่แล้วก็ดูสวย
คือ ใช่ แล้วสรีระสาวเอเชียเราไม่ค่อย
อืม
อืม
เด้ง
อืม
ฟีบมากพูด
เราก็เลยอยากจะจัด
ทำได้
เลย
ให้น้องเกช่วย
ทำได้ ได้เลยวันนี้ยินดีค่ะ
ทำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะทำให้ก้นสาวๆทั้งบ้านนะคะ เด้งแน่นอน
อ่
ว้า
น
า
ยเอ
ะ
ดีสิ งั้นเริ่มกันเลยดีไหมค
อ
ได้ค่ะ
ะ
เริ่มกับดิฉันเล
ต้องคุณซา
เอ
ย
นี
อ
ได้เลยค่ะพี่ซานิมา
คุณก็เด้งอยู่แล้วนะ
คนนี
ยังไงอะ ท่าแรกนะจ๊ะ
้ มา
ลงไปทำท่าอย่างนี้ อ่า นี่คือท่าเตรียมนะคะ อ่า หลังจากนั้นเอาเข่าเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ถีบขึ้นฟ้า ถีบขึ้นตรงๆอ่า
ค่ะ
แล้วก็เอาเข้าไปใหม่
อืม
แล้วก็ถีบขึ้นฟ้า แค่นี้เอง แล้วก็สลับทำทั้งสองข้าง
ท่านี้ชื่อท่าว่าอะไรคะน้องเก
นะ อ่า ท่านี้เรียกว่า donkey kick ค่ะ
Donkey kick
Donkey kick
ใช่ อันนี้ท่าเป็นแบบนี้
เตะแบบลา
เดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองก่อนแล้วค่อยทำใหม่ทีเดียวเนาะ
ค่ะโอเค
อ่า ท่าที่สองท่าอะไรวะ
เออ
<laughs> อ่า ท่าที่สองเป็นท่า butt kick
อ๋อ
butt kick แบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำกระโดดสลับ
โอเค
แบบนี้นะคะ
โอ้
อ่า มีอีกท่าหนึ่งนอนก่อน glute bridge เอาแขนทั้งสองข้างแล้วนาบกับพื้นนะคะ
ค่ะ
เอาขาออกไปข้างหนึ่งแบบนี้ลอยบนนะ แล้วก็กระดกก้นขึ้น
อ่า โอ้
โอ้อันนี้ดูโหดดูโหดร้ายอยู่
อ่า แล้วก็ลง
โอ
แล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ
้
แล้วก็สลับทำทั้งสองข้าง
ถ้าแบบนี้ถ้าใครปวดหลังล่างต้องทำไงบ้างคะเนี่ย
จริงๆแล้วเกรงจะไม่ปวดค่ะ
ถ้าเกร็งหน้าท้องจะไม่ปวด
เกรงท้องไว้ใช่ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่ท่าแรกก็
ฮะ
เริ่มใหม่เมื่อกี้นี่แค่ทำเป็น
ได้ค่ะ
ตั้งแต่
เซิร์ฟ
ได้
ท่าแรก
เซิร์ฟ
เลยค่ะ
donkey kick ขาข้างละสิบที
โอเค โอเค
ค่ะ
สิบที สิบที เสร็จแล้วก็จะมาเป็น glute bridge
โอเค
เป็นขาข้างละสิบทีเหมือนกันแล้วทีนี้ก็จะมาเป็น
โอเค
butt kick
อ่ะ
สามสิบทีพร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
มา
คุณแม่บ้านเตรียมตัวนะคะ
โอ้โห
เข้าที่ระวังเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันเลย
หลังต้องตรงใช่ไหมคะ
อ่ะ
หลังตรงค่ะเกรงท้องไว้โอเค
โอเค โอเค
เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะ
พร้อมนะคะ
ค่
คะ
ไป
ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปาเปลี่ยนใช่ค่ะ
สลับสลับใช่ไหมคะ
โหแค่นี้ก็ปวดขาด้วยแล้ว
หนึ่ง
แค่ดูเนาะ
อ่ะ ใช
สอง
่
สาม สี่ ห้า
ต้องทำเหมือนในวิดีโอด้วยนะคุณซานีน่าคุณต้องยิ้มตลอด
หก เจ็ด
โอเค
แปด
วิดีโอแอโรบิกอะ
เก้า สิบโอเคมานอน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 ก่อน
อ่าอ่า
ต้องมีเสียงวู้วู
นอนก่อน อ่ะทีละข้างทีละข้าง
้
โอเค
อ่ะยกไปหนึ่ง สอง
โอ้โหท่านี้ดู
สาม
โอ้โหอันนี้ดูโหดร้ายมากอันเนี้ย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยน หนึ่ง
นี่หายใจหายใจลูกหายใจ
สอง
ยิ้มสิคะยิ้ม
สาม สี่ ห้า หก
วู้
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบไป
สิบ
อ่า
ท่าสุดท้าย butt kick ไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ด
สุดท้าย บัตคิก สามสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป
สาม
สี่
สิบเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอ้ย
อันนั้นเซตแรกต่อเลยค่ะเซตสอง
เฮ้ย
อันนี้คือสามท่าแรก
ไม่ จริงๆก็ต้องต่อนะใช่ก็ทำสัก
ต้องต่อใช่ไหม
เหรอ
สามเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มแรกๆเราอาจจะทำน้อยๆก่อนเหมือนที่เกสอน
โอ้โห อ่า
เออ
ข้างละสิบทีอันนี้คือ
ค่ะ
อืม
น้อยแล้วแล้วเราค่อยเพิ่ม
ค่ะ
เออ
เพิ่มขึ้น
น้อยแล้ว
เออ
นี่คือน้อยแล้วค่ะ
หัวใจเป็นไงคะ
น้อยแล้ว
โอ้ย
เต้นอยู่ที่
โอ้ยนี่หอบเลยค่ะ
ร้อยยี่สิบ
หลากหลายมากเลยค่ะตอนนี้ถ้าพูดอีกเยอะอีกประโยคนึงหัวใจวายเลย
เอาเป็นว่าให้น้องเกณฑ์แนะนำทีละท่าดีกว่าว่า
เร็วมาก
โอเค
แต่ละท่าทำช้าๆให้ดูแล้วต้องดูแลตรงไหนเพื่อไม่ให้เกิด
อืม
โอเคได้
การบาดเจ็บ
อ่ะมา
ก็อย่างท่าแรก donkey kick ใช่ไหมคะ
ค่ะ
donkey kick เหรอคะ
ใช่ค่ะมันเขาเรียกว่าลาถีบ
ลา
ท่า
ใช่ไหม
ถีบ
ลา
อ่า
อ๋อลาถีบ
ถีบ
ท่าก็จะเป็นหนีแล้วควรจะเกร็งท้องไว้นะ
คือเดี๋ยวนะตราบใด
ไม่ควรจะแอนหรือว่าโค้งจนเกินไป
คุณสองคน ตราบใดที่คุณยืนเนี่ยดนตรีจะไม่ขึ้นแต่พอมือคุณแตะพื้น
อ้าว
เพลงขึ้นเลยนะ
เขามีระบบเซ็นเซอร์
ฉันยังเดี๋ยว
เออ
ไง
เดี๋ยว
อ๋อ
เซ็นเซอร์ที่ mat
ฉันยังไม่ลงฉันยังไม่ลง ฉันยังไม่ลงปิด
เพลง
ไม่ได้ระบบเซ็นเซอร์ที่
ก่อน
mat โยคะ
นี่ไง
ยังไม่ลงพอเอาแขนลงเมื่อไหร่นะเพลงมาเลยนะ
เห็นไหม หนึ่งสองสาม
ฉันชอบ
เห็นไหม
อ่ะมา
เอออ๋อหลังตรงห้ามแอนนะ
เกร็งท้องไว้ใช่แล้วเราก็ค่อยๆเดี๋ยวดูท่าช้าเลยนะคะค่อยๆ
โอเค
คุณต้องเกรงท้องด้วยเหรอคะน้องเก
ถีบ ขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็กลับลงมาใต้สะโพกแล้วก็ค่อยๆถีบขึ้น
ต้อง ขึ้นสูงแค่ไหนคะ
อืม
ก็
เท่าที่เราทำได้ไหม
แรกๆถ้าถ้ายังไปสูงไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ถีบตรงออกไปก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อืม
แต่เท่าที่สังเกตดูเนี่ยน้องเกเขาไม่พลิกบางคนเวลาถีบออกไปแล้วพลิกตัวให้มันสูงๆเออ
อ่าใช่มันอาจจะแบบพลิกอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
อ๋อ
เพราะอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้
ก็คือว่าสะโพกต้องขนานกับพื้น
คือ งั้นแปลว่าพอเรารู้สึกตึงนั่นก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่แต่ว่าถ้าก็ยิ่งขึ้นสูงก็จะยิ่งแน่น
เออ อ๋อ
อ่า
อ่า นะ
ยิ่งกระชับอะค่ะคุณพี่ขา
นี่ก็
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ช้า
ก็
นี่
เออเขาก็ขึ้นสูงมากนะ
โอ้โห สูงมาก
สูง
ใช่ไหม
โอเค
มาก
เนี่ยอ่า
ส่วนท่าที่สอง ท่าที่สองเนี่ยสำหรับคนที่แรกๆรู้สึกว่าทำขาเดียวยังไม่ได้ก็ทำสองขาก่อนก็ได้
อ่าฮะ
ค่ะ
เอาขาสองข้างแปะไว้แล้วก็ยกขึ้นแค่นี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก่อน
ง่ายๆแค่นี้เอง
อ๋อ
หรือถ้าใคร
ปุ๊บ
advance หน่อยก็อย่างนี้
พอคุณแข็งแรงพอคุณถึงค่อยยกขาขึ้น
ใช
อื่ ม
มานะคะเพราะถ้าคุณไปแบบคุณแซนนี้
อ่าง่ายๆ
อะไรคะคุณทำไมคะ
คุณดู
ส่วน
คุณ
active กับท่านี้มาก
active ค่ะ
ส่วนท่าสุดท้ายถ้าใครมีปัญหาเจ็บเข่าอยู่แล้วไม่แนะนำให้กระโดด
อ่ะ อ่ะฮะ
อ่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นยืนเฉยๆนะคะ
แค่นี้พอ
แล้วก็ control ก็คือเราเกร็งที่ก้นไว้ก่อนแล้วก็เตะขึ้นมาให้เตะโดนก้น
โอ้
แล้วก็ลงช้าๆ
เตะให้โดนก้นเหรอคะ
ค่ะถ้าชื่อท่าว่า butt kick ค่ะเพราะ ฉะนั้นต้องโดน
บัตรคิด
ดังนั้นมันคือการเตะก้นตัวเอง
คือต้องเตะก้นเตะก้นตัวเอง
เตะแล้วก็ลงช้าๆเตะแล้วก็ลงช้าๆอย่างนี้อ่า
แล้วถ้างอขางอเข่าไม่ถึงขาไม่ถึงก้น
ต้องถึงสิจ๊ะ
หรือถ้าก้นฟีบมากจะไม่เห็นไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เหมือนมีใครเตะ เหมือนมีใครเตะตูดดิฉันตลอดเวลาเลยค่ะอุ้ย
งั้นก็จะฝึกทุกวันเตะจนรู้สึกโดนก้นตัวเองแล้วแหละม
อ๋อ
อ่าเห็นไหม
า
เออ
เป็นไง
นี่แหละ เวลาคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำสักนานเท่าไหร่คะน้องแกถึงจะเห็นผลว่าอุ๊ยขึ้นมาแล้วเด้งแล้ว
จริงๆถ้าทำแค่นี้นะคะคือมันไม่ได้หนักหนาเลยมากสามารถทำได้ทุกวันเลย
อืม ทำทุกวันสักประมาณเดือนหนึ่งเห็นไหม
อืม
โอ้โหแน่นอนค่ะ
เห็นเลยจะเด้งขึ้นมาเลย
การันตี บวกท่าพวกสคง squat เข้าไปด้วยนะลองท่าที่เกเคยสอนไปแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ได้
ขึ้น
อืม
แน่นอน
ยังไงก็เห็น
สบายมากเลย
เออแต่ทุกวันนี้มันบ่อยไปไหมหรือว่าทุกวันก็ได้ไม่มีปัญหา
ทุกวันได้ค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้หนักมาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็มันมันชิวๆอะเนาะเราสามารถทำเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ตามตามสะดวก
อืม
อืมเราอยู่ที่บ้านเอาผ้ามาปูหน่อยปุ๊บลอง
เลยใช่
นิดนึงแค่นั้น
เข่าให้ไม่เจ็บ
ใช
เออ
เอง
เท่านั้นเอง
แต่ฉันชอบ่มากท่านอนแล้วเด้งขึ้นอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่มันได้หมดเลยนะคะคุณพี่
มันได้ตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้ส่วนไหนคะถ้า
อืม
มันได้ก้นกับหลังขาค่ะ
นอน ก้นกับหลังข
นี่นี่
โอ้
ก็กระ
า
ก้นกับหลังขาเป็นอะไรที่
ชับขึ้นมากระชับขาขึ้นมาแล้วก็เซลลูลงเซลลูไลท์ก็ช่วยได้เหมือนกัน
อ๋อจริงๆมันเป็นท่าที่ง่ายมาก
นี่ นี่ลองดูไหม
เป็นท่า
เออ
ลองดูไหม
ที่ง่าย ไม่เมื่อกี้ฉันเห็นคุณเนี่ย
ฉัน
คุณ
หอม
ชอบมาก
เออไหนคุณลองสิคุณลอง
ตอนแรกตอนแรกพี่นี้ทำพี่นี้ไม่หายใจเลย
เนี่ยแบบคือจะจบคือจะจบเบรกก็จบไปเลยนะคะแต่ฉันจะจบด้วยท่านี้
เนี่ย
เออ
มันได้พี่
จบเบรกปุ๊บพี่ซันนี่ก้นเด้งเลยนะคะ
เฮ้ย
เออ
จริงๆคุณ
หลังขาเนี่ย
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าเกหมายถึงขาเราต้องยืดเท่านี้หรือหรือเท่านี้
หรือขาเราต้องแยกไหม
คือก็ไม่ควรจะห่างเกินไปแล้วก็ไม่ควรจะแคบเกินไปอ่
อ๋อโอเคถ้าประมาณอย่างนี้ได้ใช่
อ่าฮะ
า
ไหมคะ
แล้วขาเราต้องแยกไหมคะ
แล้วขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูงขึ้นขนาดนั้นแหละ
โอ้โ
โอ
อ๋อ
แล้วเกร้งเกรง
ห
ย
ก้นด้วยเกรงก้นเกรงเข้าไป
เก่งอยู่ค่ะ
เหมือนโอ้ยแทบไม่หายใจแล้วเนี่ย
ขมิบเลยค่ะ
เหมือนบางท่าเหมือนเคยไปเรียนโยคะแล้วเขาให้ค้างด้วยอ่ะ
คือค้างก็ได้ค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราจะมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมัน
อืม
work อยู่ตลอดเวลาถ้าค้างไว้เนี่ยมันก็มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราเอามาค้างในเซตก็ได้เช่นค้างสักสองวิมันก็จะทรมานมากขึ้นนิดนึง
อ๋อ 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 ก็แล้วแต่
อ
อ่
ว่าอยากจะ
ืม
า
ทำหนักแค่
อ
ใช่
ไหนนะคุณทำไปเรื่อยๆนะคุณสานีคุณบอก
ืม คุณหายใจก่อนคุณดูไม่ได้หายใจ
หายใจสิ
คุณหายใจอยู่ใช่ไหม
อุ้ยแต่มันดีจริงๆนะ
เออเห็นไหมแค่ทำแค่ยังรู้สึกเลยแล้วคุณจิ๊บพอแบบสะโพกเด้งก้นเด้งแล้วเนี่ยใส่อะไรก็สวยเนาะ
เออ
ใช่แล้วเทรนด์ตอนนี้มานะคะ
กางเกงยีนส์
กางเกงยีนคือช่วงนี้เทรนด์มาเนี่ยจะเป็นแบบเสื้อผ้าอารมณ์
เนาะ
boy ๆหน่อยหลายคนอาจจะเห็นแบบสไตล์มินิมอลหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นพวก
ค่ะ
ใช่
oversize
ค่ะ
พวก loose ๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า
ใช่
body คุณอ่ะมีสะโพกมีเว
ใส่สวยเนาะกางเกงลูสอืม
มันจะสวยมากขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าพอทุกอย่างมันดูเป็นชิ้นใหญ่
ใส่เสื้อโครงเสื้อครอปอะไรอย่าง
ใช
มันจะแบบเน้
งี้เนาะ
่
นสัดส่วนแล้วมันจะเปรี้ยวเก๋มาก
กางเกงอ่า
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นทั้งแบบ fashionista ด้วยนะคะ อยากจะเป็นสาวเก๋ด้วยนะคะ ก็ต้องเริ่มละสร้างกล้ามเนื้อออกกำลังกายกันบ้างอืม
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวบอกจะทำจนจบเบรกเลยจ้ะ <laughs> นี่เงียบแบบนึกว่าไม่มีใครรู้
ไม่เห็นกล้องไม่ถ่ายกล้องไม่ถ่ายก็ไม่ทำอ่ะพอเพลงขึ้นถึงจะ
อ๋อ
เอาถ่ายแต่พี่ซันนี่
ทำ
อ๋
จนจบเบรกเลยนะคะ
เออ
อ
เพลงขึ้นถึงจะทำ
นอก ใช่แต่นอกจากนั้นนอกเหนือจากการออกกำลังกายน้องเกดก็พูดอยู่ตลอดว่า
เออ
ค่ะ
อาหารก็
อาหารสำคัญ
ใช
สำคัญ
มากค่ะ อาหาร
่
ค่ะ
สำคัญแทบจะที่สุดเลย เพราะว่า
อืม
การออกกำลังกายเป็นส่วนช่วย แต่ว่าถ้าอาหารไม่ดีเนี่ย ยังไงก็หุ่นไม่ดี
อื
อืมโอเค
ม
ดิฉันเหมือน
ค่ะ
ใช่
นอนดูทีวีสบายเลยอะ
นั่นน่ะดิ
ชิลเนาะ
เอ
เนอะเออ
อ
นี่ไงกล้องถ่ายอยู่เด้งเด้งเด้ง
เด้งโอเคค่ะวันนี้นะคะหมดเบรกไปพร้อมกับท่านี้กับคุณซันนี้เลยนะคะช่วงหน้าคนที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่อย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณน้องเกค่
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
Auntie Anne's แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York Modern Form Furniture